มีคำถามหนึ่งนะครับที่เอ่อชวนให้เราหยุดคิดตามไปไกลเลย ก่อนที่จักรวาลทั้งหมดนี้จะก่อตัวขึ้นมาเนี่ย ก่อนจะมีดวงดาว มีโลก หรือแม้แต่สิ่งที่เราเรียกว่าเวลา ตัวตนของเราหรือว่าสิ่งที่เป็นเราจริงๆอะครับ มันอยู่ที่ไหนกัน
โอ้โห เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากนะคะ ฟังแล้วต้องหยุดคิดตามเลย แล้วคำถามเปิดประเด็นที่ทั้งลึกแล้วก็น่าค้นหานี้เนี่ย เราจะมาสำรวจเจาะลึกกันในวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาจากเนื้อหาที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้เลย เป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาจากรายการลุงเต่าเล่าอนาคตนะครับ ในตอนที่ชื่อว่า ต้นกำเนิดแห่งแสง ก่อนจักรวาลเกิด เราอยู่ที่ไหน
อ๋อค่ะจำได้ว่าเป็นบทสนทนาระหว่างน้องนกกับลุงเต่าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บทสนทนานั้นเลย เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเอ่อพยายามจะทำความเข้าใจ แกะรอยแนวคิดหลักๆ ที่เขาเสนอไว้ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาวะก่อนการสร้างสรรค์ หรือว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของแสง
แสงที่ไม่ได้หมายถึงแค่แสงสว่างทางกายภาพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ความเชื่อมโยงที่เอ่อน่าทึ่งระหว่างตัวเรากับจุดกำเนิดอันนั้นด้วย คือยอมรับเลยนะครับว่าพอได้ฟังแนวคิดเหล่านี้ครั้งแรก รู้สึกทึ่งมาก
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันมีความเป็นปรัชญาแล้วก็จิตวิญญาณด้วยนะคะ
ๆ ใช่ครับ มันกระตุ้นความอยากรู้จริง ๆ ว่า เอ๊ะ เนื้อหาต้นทางเขากำลังพาเราไปสำรวจอะไรกันแน่ เอาล่ะครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยแนวคิดที่ ผมว่าน่าสนใจมากๆ นี้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าการตั้งคำถามถึงจุดกำเนิดที่มาหรือว่าความหมายของการมีอยู่เนี่ย อืม มันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราครุ่นคิดสงสัยแล้วก็แสวงหาคำตอบมาตลอดเลยนะคะ มีอยู่ในแทบทุกวัฒนธรรม ทุกศาสนาทุกปรัชญาเลย
เหมือนเป็นคำถามพื้นฐานในใจมนุษย์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นคำถามที่มันฝังลึกอยู่ในธรรมชาติของเรา ที่อยากจะเข้าใจว่าเรามาจากไหน แล้วก็เราคืออะไร
ใช่เลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับ ที่บทสนทนาในรายการนั้นพูดถึง คือสภาวะก่อนทุกสิ่งจะเริ่มต้น
ก่อนบิ๊กแบง ก่อนเวลา ก่อนอวกาศ
ใช่ครับ เนื้อหาตรงนั้นเขาอธิบายว่า ในสภาวะดั้งเดิมที่สุดเนี่ย มันมีอยู่แค่สิ่งที่เรียกว่าการรับรู้บริสุทธิ์หรือ pure consciousness awareness อะไรทำนองนั้น
อืม การรับรู้บริสุทธิ์
ครับ เป็นสภาวะที่ยังไม่มีการแบ่งแยกว่านี่คือผู้รู้ แล้วนั่นคือสิ่งที่ถูกรู้
อ๋อ ค่ะ
เหมือนเป็นแค่เอ่อความตื่นรู้อันกว้างใหญ่ที่นิ่งสนิทมาก
นิ่งสนิท ไม่มีทั้งแสงสว่าง ความมืดหรือเวลาเลย
ใช่ครับ ไม่มีอะไรที่เราคุ้นเคยเลย แต่แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ความว่างเปล่าซะทีเดียวนะครับ
ค่ะ จุดนี้เป็นแก่นหลักที่สำคัญมากเลยนะคะ ในเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ย มีการใช้คำเรียกสภาวะนี้หลายอย่างเลย คือเพื่อพยายามจะสื่อถึงสิ่งที่อาจจะอยู่เหนือคำพูดไป อย่างเช่นคำว่า อากาสาแห่งแรก primordial akash
อากาศาแห่งแรก
ค่ะ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องธาตุพื้นฐานในปรัชญาอินเดียโบราณ หรืออย่างคำว่า สุญญตา สัญญตา emptiness ในทางพุทธศาสนา
สุญญตาที่ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้หมายถึงความไม่มีอะไรเลย แต่หมายถึงความว่างจากเอ่อตัวตนที่ยึดมั่น หรือว่างจากสภาวะปรุงแต่งใด ๆ แล้วที่น่าสนใจนะคะ คือเขามีการเทียบเคียงไปถึงแนวคิดในฟิสิกส์ยุคใหม่ด้วย อย่าง zero point field
zero point field อันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลยครับ มันคืออะไรเหรอครับ
อธิบายง่าย ๆนะคะ คือ แนวคิดนี้มองว่าแม้แต่ในอวกาศที่มันดูว่างเปล่าที่สุดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็ยังมีระดับพลังงานพื้นฐานอยู่ ไม่ใช่ศูนย์จริง ๆ แต่แต่เต็มไปด้วยศักยภาพ มีอนุภาคเสมือนผุดเกิดดับตลอดเวลาเหมือนเป็นทะเลพลังงานที่มองไม่เห็นนะคะ
อืม อ๋อ เหมือนความว่างที่ไม่ใช่ว่างเปล่าจริง ๆ แต่มีพลังงานบางอย่างอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งเนื้อหาต้นทางเขาก็ใช้การเปรียบเทียบนี้ เพื่อจะชี้ว่าสภาวะดั้งเดิมนั้นน่ะไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไร้ค่า แต่เป็นความว่างที่มีชีวิต living emptiness คือ
อืม
มันเต็มไปด้วยศักยภาพที่จะสร้างสรรค์ทุกสิ่งขึ้นมาได้
โห ความว่างที่มีชีวิต ฟังแล้วก็ยังต้องกลับมาคิดตามอีกทีนะครับ แนวคิดที่ว่าแม้ภายนอกจะดูเหมือนไม่มีอะไรเหลือ แต่ความรู้สึกข้างในกลับเต็มไปหมดเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันเป็นภาวะที่แบบว่าขัดแย้งกันในความรู้สึก แต่ก็น่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ มันท้าทายความเข้าใจปกติของเราเกี่ยวกับความว่างกับความมีอยู่จริง ๆ นะคะ เหมือนเป็นการพยายามอธิบายสภาวะที่อาจจะอยู่พ้นไปจากตรรกะแบบคู่ตรงข้ามที่เราคุ้นเคย
เช่นว่างกับเต็ม
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าความว่างกับความเต็มเปี่ยมเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่แยกจากกัน แต่มันเป็นสิ่งเดียวกันในสภาวะดั้งเดิมนั้น
เข้าใจแล้วครับ พอเราพอจะเห็นภาพสภาวะเริ่มต้นที่เป็นความว่างอันตื่นรู้นั้นแล้วคำถามสำคัญต่อมาที่บทสนทนาในรายการนั้นเขาตั้งขึ้นก็คือ แล้วแสงแรกสุดล่ะครับ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
จากความนิ่งสนิทอันนั้น
ใช่ครับ จากความนิ่งสนิท ไร้รูป ไร้เวลา ไร้แสงมืดคำอธิบายที่เขาให้ไว้ในเนื้อหานี้ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ เขาบอกว่ามันเกิดจากเอ่อ การสั่นสะเทือนครั้งแรก the first vibration
การสั่นครั้งแรก
ครับ
มันเกิดขึ้นในความนิ่งนั้น เป็นการเคลื่อนไหวแรกสุดที่เกิดขึ้นเมื่อการรับรู้บริสุทธิ์นั้นเอง เริ่มมีเหมือนมีความปรารถนาที่จะรู้จักตัวเองขึ้นมา
เหมือนอยากจะเห็นตัวเองเป็นครั้งแรก
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนอยากมองเห็นตัวเอง
การเชื่อมโยงการสั่นครั้งแรกนี้กับสัญลักษณ์หรือแนวคิดโบราณต่างๆ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากในเนื้อหานะครับ มีการอ้างอิงถึงเสียงโอมในศาสนาฮินดู ที่ถือเป็นเสียงแรกแห่งการสร้างสรรค์
โอ้ เสียงโอม
ค่ะ หรือแนวคิดเรื่องพระวจนะหรือคำแรกของพระเจ้าในพระคัมภีร์ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คือแนวคิดเหล่านี้ล้วนชี้ไปในทางเดียวกันว่า การสร้างสรรค์มันเริ่มจากการเคลื่อนไหวหรือการแสดงออกบางอย่างจากสภาวะดั้งเดิม
อืม
แต่แก่นความคิดสำคัญที่เนื้อหานี้พยายามจะสื่อให้ลึกไปกว่านั้นอีกนะครับ คือ แสงแรกที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากแหล่งกำเนิดภายนอก ไม่ได้ส่องมาจากไหนเลย
อ้าวแล้วมาจากไหนล่ะคะ แต่มันเป็นการที่ความตื่นรู้หรือจิตบริสุทธิ์นั่นเอง มองเห็นตัวเองเป็นครั้งแรก
มองเห็นตัวเอง
ใช่ค่ะ มันคือการตระหนักรู้ในตัวเองที่ปรากฏออกมาเป็นแสง มีประโยคนึงในเนื้อหาที่ทรงพลังมากสรุปแนวคิดนี้ได้ดีเลยคือ แสงคือจิตที่มองเห็นตัวเอง
Light is consciousness seeing itself.
โอ้โห แสงคือจิตที่มองเห็นตัวเอง ฟังแล้วแบบว่าขนลุกนิด ๆ เลยครับ
มันเป็นมุมมองที่พลิกความเข้าใจเรื่องแสงไปเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปกติเราจะคิดว่าแสงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ
ค่ะ
แต่แนวคิดนี้กลับบอกว่า ตัวแสงเองนั่นแหละ คือการที่การรับรู้กำลังมองเห็นตัวเองอยู่
ถูกต้องค่ะ
แล้วเนื้อหายังขยายความต่อไปอีกนะครับว่า ทุกๆ อนุภาคของแสง หรือที่เราเรียกว่าโฟตอนเนี่ย
ค่ะ โฟตอน
แท้จริงแล้วก็คือ เศษเสี้ยวของการตระหนักรู้ในตัวเองครั้งแรกนั้น
ทุกอนุภาคเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตามเนื้อหานะครับ แล้วการที่จักรวาลเริ่มปรากฏ มีการแยกออกเป็นคู่ตรงข้ามต่างๆ เช่น แสงกับเงา พลังงานกับสสาร การขยายตัวกับการหดตัว หรือแม้กระทั่งสุขกับทุกข์
อืม คู่ตรงข้ามทั้งหลาย
ครับ ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนการเต้นรำอันยิ่งใหญ่ของจิตบริสุทธิ์ ที่กำลังเรียนรู้แล้วก็สัมผัสประสบการณ์ ผ่านรูปแบบหลากหลายที่ตัวเองสร้างขึ้นมา
โอ้โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากค่ะ การเต้นรำของจิตบริสุทธิ์ เหมือนเป็นการที่หนึ่งเดียวนั้นแยกตัวเองออกมาเป็นความหลากหลาย
เพื่อที่จะได้สัมผัส
ใช่ค่ะ เพื่อจะได้สัมผัสแล้วก็เข้าใจแง่มุมต่างๆ ของตัวเอง ผ่านประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป การมีอยู่ของคู่ตรงข้ามเนี่ยก็เลยไม่ใช่ความขัดแย้งที่เป็นปัญหาอะไร แต่เป็นกลไกพื้นฐานของการเรียนรู้แล้วก็การเติบโตของจักรวาล หรือของจิตดั้งเดิมนั่นเอง ตามแนวคิดที่เขานำเสนอมานะคะ
เข้าใจแล้วครับ พอเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญมากๆสำหรับเราแต่ละคนเลย
ค่ะ
ซึ่งในบทสนทนาต้นทางตัวละครน้องนก ก็ถามคำถามนี้ขึ้นมาพอดีเลยว่า ถ้าแสงคือการรับรู้ที่มองเห็นตัวเอง แล้วเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ เป็นส่วนหนึ่งของแสงของสสารที่ก่อกำเนิดขึ้นมา
อืม
นั่นก็หมายความว่า หนูก็เป็นส่วนหนึ่งของการมองเห็นนั้นด้วยใช่ไหมคะ
แล้วคำตอบที่ลุงเต่าให้ไว้ในบทสนทนานั้นก็คือ
คืออะไรครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะ ตามแนวทางของเนื้อหานี้นะคะ ทุกๆดวงวิญญาณ ทุกๆสิ่งมีชีวิตหรือตัวตนที่แท้จริงที่อยู่ลึกลงไปของเราแต่ละคนนั้น ก็คือเศษเสี้ยวหนึ่งของการรับรู้แรกเริ่มนั่นเอง ที่แยกตัวออกมาเพื่อเดินทางเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองในมิติต่างๆ
เหมือนเราเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ของการรับรู้ยิ่งใหญ่นั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีการใช้คำเปรียบเปรยที่สวยงามมากในเนื้อหาด้วยนะคะ เช่น บอกว่าเราแต่ละคนเนี่ยเปรียบเสมือนดวงตาของจักรวาล
ดวงตาของจักรวาล
ใช่ค่ะ ที่กำลังมองย้อนกลับมายังตัวเอง หรือเป็นแสงที่รู้ตัวว่ากำลังส่อง light that knows it is shining
โห แสงที่รู้ตัวว่ากำลังส่อง ไม่ใช่แค่แสงธรรมดา แต่เป็นแสงที่รู้ตัวด้วย
ใช่ค่ะ เป็นแสงที่เริ่มตระหนักรู้ในความเป็นแสงของตัวเอง
เป็นภาพที่ทรงพลังมากครับ แล้วมุมมองนี้มันให้ความหมายใหม่กับประสบการณ์ชีวิตของเราได้ยังไงบ้างครับ ในเนื้อหามีอธิบายเพิ่มไหมครับ
มีค่ะ มีอธิบายต่อนะคะว่าประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเผชิญในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสำเร็จ หรือความเจ็บปวด ความล้มเหลว ความสับสนวุ่นวายทั้งหลาย
ครับ ทุกอย่างเลย
ค่ะ แท้จริงแล้วอาจจะมองได้ว่าเป็นวิธีการที่แสงนั้นพยายามจะจำให้ได้
พยายามจะจำ จำอะไรครับ
จำให้ได้ว่าตัวตนดั้งเดิมที่แท้จริงของมันคืออะไร ก็คือ ความตื่นรู้ ความบริสุทธิ์ ความนิ่งสงบที่มันไม่เคยสูญหายไปไหนเลย
อ๋อ
เพียงแต่อาจจะถูกบดบังไปชั่วคราว ด้วยเรื่องราวด้วยประสบการณ์ต่างๆ ที่มันกำลังเรียนรู้อยู่นะคะ
เหมือนประสบการณ์ทั้งดีและร้ายเป็นส่วนหนึ่งของการที่แสงกำลังระลึกถึงตัวเอง
ใช่ค่ะ มุมมองนี้ก็เลยไม่ได้ปฏิเสธความสำคัญของประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ แต่มันให้กรอบความคิดที่ใหญ่กว่า ว่าทั้งหมดนี้คือกระบวนการเรียนรู้ของการรับรู้ที่กำลังค้นพบตัวเองอีกครั้ง ผ่านตัวเรา
อืม
มันอาจจะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปนะคะ
ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อของสถานการณ์ แต่ในฐานะผู้สังเกตการณ์หรือนักเรียนรู้ที่กำลังเก็บเกี่ยวบทเรียนบางอย่างจากการเต้นรำของจักรวาลนี้
เข้าใจเลยครับ เป็นมุมมองที่ เอ่อปลอบประโลมแล้วก็ให้พลังใจได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเกิดรู้สึกว่าอยากจะกลับไปสัมผัส หรือเชื่อมต่อกับสภาวะดั้งเดิมนั้น ที่เรียกว่าความว่างที่มีชีวิต หรือความนิ่งก่อนการสร้างสรรค์ stillness before creation ที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งเนี่ย
ค่ะ
อยากกลับไปสัมผัส
เนื้อหาในบทสนทนานั้น เขาได้ให้แนวทางหรือคำแนะนำไว้บ้างไหมครับ ว่าเราจะเข้าถึงสภาวะนั้นได้ยังไง มีค่ะ มีคำแนะนำที่น่าสนใจนะคะ ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ก็คงต้องอาศัยการฝึกฝนพอสมควรเลย
ยังไงครับ
แนวทางที่เขาแนะนำคือ การหันกลับเข้ามาสู่ความนิ่งภายในตัวเอง
ความนิ่งภายใน
ค่ะ เริ่มต้นด้วยการหยุดการวิ่งตามความคิด การวิเคราะห์ การตัดสิน หรือการแสวงหาคำตอบจากข้างนอก
ชั่วคราวนะครับ
หยุดคิด หยุดหา
แล้วก็หันมาให้ความสนใจกับการรับรู้สิ่งที่เป็นปัจจุบันที่สุด นั่นก็คือ ลมหายใจของตัวเอง
อ๋อ กลับมาที่ลมหายใจ
ใช่ฮะ เนื้อหาแนะนำว่าให้ลองเพียงแค่อยู่กับลมหายใจ รับรู้ถึงลมที่เข้า ลมที่ออก โดยไม่ต้องพยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
แค่รับรู้เฉย
ค่ะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันค่อยๆ ช้าลง ช้าลง จนกระทั่งความคิดต่างๆ มันเริ่มจางหายไปเอง แล้วเราจะค่อยๆ เข้าสู่สภาวะที่รู้สึกเหมือน ไม่มีอะไรเหลือให้ยึดเกาะ
ๆ ไม่มีอะไรเหลือ
แต่ในขณะเดียวกันกลับรู้สึกถึงความเต็มเปี่ยมอย่างประหลาด เป็นความสงบที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต
ไม่มีอะไรเหลือ แต่กลับเต็มเปี่ยม
อีกแล้วนะครับ ภาวะที่ดูขัดแย้งกัน หลับลึก เหมือนตอนนอนเหรอครับ
ไม่ใช่การหลับแล้วฝันนะคะ เป็นการหลับที่ไม่มีความฝัน ไม่มีการรับรู้ถึงร่างกายหรือความคิดใด ๆ เลย เหลือเพียงแค่การดำรงอยู่อย่างบริสุทธิ์
อ๋อ หลับแบบไม่ฝัน
ค่ะ หรืออีกภาพเปรียบเทียบหนึ่งคือ เหมือนการรับรู้ถึงความสว่างในความมืด
ความสว่างในความมืด
คือแม้รอบตัวจะดูเหมือนมืดสนิท แต่กลับมีการรับรู้ถึงความสว่างภายใน ที่ไม่ได้มาจากตาเห็นนะคะ
โห ฟังดูอัศจรรย์นะครับ
ค่ะ แล้วสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในสภาวะนั้นนะคะ ตามคำอธิบายในเนื้อหา คือการที่ผู้รู้ก็คือตัวเราที่สังเกต กับสิ่งที่ถูกรู้ ความคิด อารมณ์ ร่างกาย หรือโลกภายนอก มันค่อยๆ กลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง
ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้รวมเป็นหนึ่ง
ใช่ค่ะ ความรู้สึกถึงความเป็นตัวฉันหรืออัตตาอีโก้ที่แยกส่วนออกมา แล้วก็คอยตั้งคำถามว่า ฉันคือใคร ฉันต้องการอะไรเนี่ย มันจะค่อยๆ จางหายไปเอง เพราะไม่มีฉันที่แยกออกมาเป็นศูนย์กลาง เหลือให้ถามอีกต่อไปแล้ว
ไม่มีฉันให้ถาม
เหลือเพียงแต่การมีอยู่ที่บริสุทธิ์ นิ่งแล้วก็เป็นนิรันดร์ในขณะนั้น
ฟังดูเป็นสภาวะที่ ลึกซึ้งแล้วก็น่าจะสงบสุขมากๆเลยนะครับ การที่ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย
ใช่ค่ะ มันคือการกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิมก่อนการแบ่งแยก ซึ่งตามแนวคิดนี้แล้วนะคะ มันเป็นสภาวะธรรมชาติของเราทุกคนอยู่แล้ว
เหรอครับ
ค่ะ เพียงแต่เราอาจจะลืมเลือนไป เพราะมัวแต่สนใจกับเรื่องราวภายนอกมากกว่า
มีข้อความหนึ่งในเนื้อหาที่ผมว่าให้กำลังใจได้ดีมากเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อเราเริ่มจำได้หรือตระหนักรู้ได้ว่า ต้นกำเนิดที่แท้จริงของเรามาจากแสง หรือการรับรู้บริสุทธิ์นั้น
ค่ะ พอจำได้แล้ว
เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวความมืด หรือความท้าทายในชีวิตอีกต่อไป
ไม่ต้องกลัวความมืด
ครับ เพราะความมืดในที่นี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแสงที่กำลังพักผ่อนหรือหยุดนิ่งอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง
อ๋อ ความมืดคือแสงที่พักอยู่
ใช่ครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามหรือเป็นศัตรูกับแสงเลย แต่เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของแสงนั่นแหละ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกหลงทาง สับสน หรือว่าท้อแท้ในชีวิตเนี่ย เนื้อหาแนะนำว่าให้ลองกลับมาฟังเสียงที่อยู่ระหว่างลมหายใจ
เสียงระหว่างลมหายใจ
ครับ กลับมาสู่ความเงียบ ความนิ่งภายใน ที่นั่นคือบ้าน คือจุดเริ่มต้น คือแหล่งพลังงานที่ไม่เคยเหือดแห้งของเราทุกคน
อืม
มีประโยคทิ้งท้ายที่น่าจำมากครับ คือ ความนิ่งคือประตู ความเงียบคือหนทาง
Stillness is the door, silence is the way.
ความนิ่งคือประตู ความเงียบคือหนทาง เป็นการย้ำเตือนที่ดีมากเลยครับว่าคำตอบหรือทางออกที่เราหาอยู่น่ะอาจจะไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย
แต่อยู่ข้างในเรานี่เอง
ใช่ครับ อยู่ในการกลับมาเชื่อมต่อกับแก่นแท้ภายในตัวเราเองเนี่ยแหละ ถ้าจะลองสรุปแก่นความคิดสำคัญที่เราได้สำรวจกันมาจากเนื้อหาของลุงเต่าเล่าอนาคตในวันนี้นะครับ ก็อาจจะกล่าวได้ว่า ต้นกำเนิดที่แท้จริงของแสง ของชีวิต และของจักรวาลเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลบนท้องฟ้า หรือในอดีตการอันไกลโพ้นเลย
แต่อยู่ที่ไหนคะ
แต่อยู่ภายในจิตของเรานี่เอง ที่เมื่อนิ่งสงบมากพอก็จะสามารถมองเห็น หรือสัมผัสได้ถึงความว่างอันกว้างใหญ่ ที่แท้จริงแล้วมันเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิต และศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด
ค่ะ แล้วก็อาจจะตอกย้ำด้วยบทสรุปสุดท้ายที่ดิฉันว่าทรงพลังมากๆจากเนื้อหาที่นำเสนอมานะคะ ซึ่งกล่าวไว้ว่า จักรวาลทั้งจักรวาลไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากตัวเจ้า แต่มันเกิดขึ้นในตัวเจ้าตั้งแต่แรกเริ่ม
โห จักรวาลเกิดขึ้นในตัวเรา
ใช่ค่ะ
เป็นบทสรุปที่ชวนให้มองโลก มองตัวเองในมิติใหม่ที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟัง ได้ลองนำกลับไปครุ่นคิด หรือสังเกตการต่อยอดจากเนื้อหาที่เราได้คุยกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ คำถามชวนคิดต่อ
การที่เราเริ่มตระหนักว่าบางทีตัวตนที่แท้จริงของเรา อาจจะเป็นเหมือนแสงที่รู้ตัวว่ากำลังส่อง และจักรวาลทั้งมวลอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่กำลังเกิดขึ้นภายในตัวเราอยู่ตลอดเวลานั้น
อืม
มุมมองแบบนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน ทั้งความท้าทาย ความสุข ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เป้าหมายในชีวิตไปได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ มันจะเปลี่ยนมุมมองเราไปได้ยังไงบ้าง
หรือลองสังเกตดูว่ามีปรากฏการณ์อะไรไหมในชีวิตประจำวันของเรา ที่เมื่อเราลองมองผ่านเลนส์ของแนวคิดนี้แล้ว อาจจะพอสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้ง ระหว่างภายในกับภายนอก
หรือระหว่างตัวเรากับจักรวาลที่เนื้อหานี้ได้ชี้ชวนให้เราสำรวจได้บ้าง
ก็เป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะครับ แต่การลองคิดถึงมันก็อาจจะเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ ๆ ได้นะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้กลับไปขบคิดต่อยอดได้ดีเลยค่ะ